บอสนะครับวันนี้อยู่ช่อง The Best Tanker 08 เช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกม World Tank Blitz อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้ารถถัง Progetto 65 นะครับ ซึ่ง ถือว่าคันนี้นะผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับเพิ่งซื้อมาด้วยตังเงินเก็บตัวเองที่เก็บมาตั้งแต่ตอนผมถ้าใครสังเกตดูผมจะเก็บตังค์6ล้านเอาไว้ เพื่อเอาไปซื้อกิล15จริงๆจะมาซื้อคันนี้แหละแต่เบี้ยวไปกิล15เพราะว่า มีคนชวนชักชวนไปให้ไปด้านทางนู้น แต่ว่าผมก็ขายถังไป3คันเพื่อซื้อคันนี้มา ซึ่งจากที่ผมไปลอง test เล่นมาแล้วเนี่ยก็ ให้ 70% แล้วกันสำหรับคันนี้ ซึ่งคันนี้นะเป็น MT ของประเทศอิตาลี จะเป็น tier 10 คันนี้ต่อสายมันจะ Standard B นี้คันนี้นะครับ ซึ่ง Progetto คันนี้นะประสิทธิภาพความเสียหายตอนหนึ่งนะจะอยู่ที่ 350 แต่ว่าคันนี้จะเป็นทางด้านของ auto reload นะครับ ส่วนการเจาะเกราะจะอยู่ที่ 257 เกราะจะอยู่ที่ 69.6 ความเร็วจะอยู่ที่ 34 และการหมุนตัวจะอยู่ที่ 53.07 ซึ่งความเร็วกับการหมุนตัวไม่ต้องพูดอยู่แล้วมันเร็วอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องเกราะค่อนข้างบางนะคันนี้ค่อนข้างบาง แต่ว่าจะหนาแค่จุดเดียวที่หนาสุดก็คือเกราะเพจหน้าตัวนี้จะหนาสุด ส่วนเพจล่างเพจหัวเพจข้างเพจหลังเข้าได้ตามสบาย ส่วนเพจหน้าจะหนาสุดแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเขายิงเขาก็ยิงหัวแล้วเนี่ยไอหัวเนี่ยหัวสองข้างเนี่ยจุดเด่นเลยที่ยิง แล้วก็หลังข้างหลังนี่ไม่ต้องพูดถึง HE เข้าแน่นอนหลังทั้งหลังเลย ข้างๆบางข้างนี้บางหัวบางหลังบางบางหมดอะยกเว้นข้างหน้าเกาะหน้าจะหนาสุดนะครับ แล้วก็คันนี้ที่มาจากสาย Standard B แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิป Standard B ผมจะอธิบายแบบสั้นๆก็คือ Standard B อ่ะปืน tier 9มันจะเป็นปืน magazine นะคือจะยิง 4 นัด และจะโหลดใหม่ทั้งหมด 4 นัด แต่ถ้าเกิดเป็นปืน tier 10 มันจะเป็น auto reload ก็คือจะเป็นปืน tier 10 และ Progetto ก็น่าจะเอาปืนมาจาก Standard B เพราะว่าถ้าหลังจากที่ผมลองดู damage มันก็คล้ายๆกับ Standard B นะ damage ก็เหมือนจะเป็นปืนเดียวกันเลยแหละแต่แค่เปลี่ยนรูปทรงอะไรประมาณนี้ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรีวิวเจ้า Progetto 65 ดีกว่าครับห้องเกมแรกก็ห้อง tier 10 ล้วนเลย ผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์เพิ่มเลือดผมใส่มาแค่ ไอแถวแรกสองแถวแถวหน้ากับแถวหลังที่เป็นนี่เป็นกระสุนแล้วก็เป็น ตัวเพิ่ม spot นะส่วน ระบบกันหรือ Defense System ผมยังไม่ได้ใส่มาแล้วก็เลือดหรืออะไรผมยังไม่ได้ใส่อะไรมาเลยเพราะว่าเงินผมไม่มี จริงก็มีแต่ตามไปซื้ออื่นนะ จริงๆคลิป Progetto นี่ผมอัดไปแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าอัดยังไม่ค่อยดีก็เลยมาอัดใหม่ดูซิว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือจะแย่กว่าเดิม ดี64เอ้ย62 64มีด้วยเหรอวะ มุมกดคันนี้ค่อนข้างต่ำนะไม่มีมุมกดเลยมุมกดน้อยครับค่อนข้างน้อยเลยเงย โอ้เงยโคตร อุ้ย เงยโคตรสูงเลยแต่มุมกด balance อีกแล้ว มันก็เหมือนกิวนะครับคุณผู้ชมมุมเงยสูงสูงไม่รู้จะสูงอะไรจะเป็นปตออยู่แล้วแต่ว่ามุมกดนี่แทบไม่มีเลยแล้วก็ปืนคันนี้เจาะค่อนข้าง ถ้าผมให้เต็ม10ผมให้แค่7นะครับปืนคันนี้เจาะค่อนข้างไม่แรงครับ ถ้าเป็นเกราะเนี่ยผมก็โอเคนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะยิงเข้าหมดแหละเพราะว่าเกราะตัวผมมันบางอย่าง object อย่างเงี้ยเนี่ยเก็บไม่ได้โอ้จบแล้ว เห็นเมาส์ตรงนู้น โอเคเขาไม่สนใจผมมันก็ยิงฟรีเลย โหลดใหม่เลย มัน auto reload นะครับยิงหนึ่งนัดเสร็จก็ต้องโหลดใหม่ประมาณสัก5วิแล้วก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆจากประมาณนัดแรกประมาณ8วินะครับนัดที่2ประมาณ5วินัดที่3ก็ประมาณนั่นแหละ5วิ การระเบิดมันไม่มีเสียงนี่มันสุดยอดจริงๆ โอ้เชียร์ตกที่นั่งลำบากแล้วกู อุ้ย ไม่เอาตัวนี้ออกไปออกไปไม่เอา ไม่ ติดหินอีกจบแล้ว Kill me kill me please ฆ่าเลยเพราะยังไงทีมก็แพ้แล้ว เนี่ย เป็นไงสุดยอดทีมอีกแล้ว ทีมเก่งเกินตอนแรกเปิดมาก็สวยนะแล้วมันก็ค่อยๆเหี่ยวลงเรื่อยๆแล้วก็ตกพื้นแค่นั้นแหละตาแรกแพ้ไปนะครับได้ damage ไปรวมๆ 2,747 ได้กลับมา1 kill นะครับได้เป็นที่สูงสุดในทีมนะครับ ส่วนไอที่เราก็ทำอะไรก็ไม่รู้ก็เรื่องของเขาแล้วกันนะครับไปครับไปต่อเกมที่2เลยครับ มาครับเกมที่2อยู่กับห้อง tier 10 tier 9 tier 9 1คัน เอ้ย2คันนี่ ผมเล่นแต่ผมเล่นโปเกตโตมาผมยังไม่ได้เล่นด่านนี้เลยนะ
Time to roll out.
ถ้าคันนี้ผมลองเปรียบเทียบกับพวก T9 หรือ Black Cat เนี่ยถือว่ายังเร็วไม่เท่าเขานะเขาจะเร็วกว่าผมแต่ไม่เป็นไรเร็วพอเอาตัวรอดพอแล้วแล้วก็ปืน บางทีอะแบบผมเล่นในคลิปแบบมันอาจจะไม่เห็นว่าปืนมันไม่แม่นแต่ถ้าเกิดผมเล่นแบบตาธรรมดาเนี่ยโหเห็นชัดเลยว่าปืนแบบ คือผมเนี่ยแค่ยิงโปเกโต้ที่มันอยู่หลังเขาอะแบบใกล้ๆแบบแค่เคลื่อนตัวไปประมาณสักพันประมาณ1 เมตรอะผมก็ถึงมันแล้วอะมันยังยิงไม่โดนแบบอะแบบตอนนั้นแบบฮะ แต่เวลาอยู่ในคลิปนี้ปืนมันแบบมันจะแม่นเนี่ยครับโอเคไม่แม่นละ ฮะ อ้าวอยู่หลังหินอีก เดี๋ยวไอ้นัดที่ยิงไทย61นัดที่2เกิดอะไรขึ้น RNG กินเหรอ เดี๋ยวงง ยิงไทย61แล้วตอนนั้นมายิงมันแล้วมันไม่โดนหรือยิงไม่เข้าหรืออะไรงง อ่ะตอนนี้โดนแล้ว ไม่เข้านึกว่าไม่โดนถ้าไม่โดนเนี่ยจะโกรธมากไม่เข้านี่โอเคเพราะว่า แต่ไม่โดนนี่งงแดกเลย ที่ไงผมยังเจาะ S7 ไม่เข้านะแล้วนี่ผมใช้ลูกทองลูกฮีถึงเจาะเข้าได้ แบบ T9 เราไปอะไรกับชลิเดนเนี่ย ส่งแบ็คแชทไปแล้วกันผมอยู่ตรงนี้แหละ ไปช่วยหน่อยก็ดีนะ support จากระยะไกล คลิปนี้ดูเล่นดีนะดูเล่นโอเครู้สึกพอใจกับกว่าคลิปที่แล้วเพราะคลิปที่แล้วมันเล่นแบบไม่ค่อยดี ติดนี่ไงติด บางคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่เดินไปก็ อย่างแรกเขายังมี FV กับกิวอยู่ซึ่งถ้าเกิด2คันนี้รวมยิงผมอะผมตายนะ เพราะเลือดผม 1,900 ผมเลือดไม่ได้หนาอะไรมาก ใจเย็น เนี่ยปืนมันเป็นเนี้ยเวลายิงระยะไกลอะปืนมันไม่แม่นอะแต่ระยะใกล้อะโอเคนะ ผมรอโหลดให้ครบ2นัดนะจะได้ยิงได้โอเค1นัดเข้าให้2นัด โอเคไปแล้วเดี๋ยวไป แฟงหลังให้ FV จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเท่าที่เห็นล่าสุดน่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะจริงๆด้วย พอแล้วกัน เรียบร้อยได้ไปสี่ได้4 kill ได้ damage แค่1,300ไปให้1,800ก็ตาที่2ชนะแบบได้ damage ไปรวม 1,828 ได้กลับมา4 kill ตานี้ก็ได้ kill ล้วนๆเลยไม่ได้แทบไม่ได้ damage เลยเพราะว่า ยิงไทย6 7 2นัด IG กินไป1แล้วก็ I7 ไม่เข้าหลายนัดเลย3นัดกว่าที่ไม่เข้า ไปครับไปต่อเกมที่3เลยครับ มาครับเกมที่3อยู่ห้อง tier 10ล้วนอีกเช่นเคย ด่านที่ผมไม่ชอบเลยด่านนี้ผมเกลียดมากเลย ด่านเล่นเป็น MT อะเล่นยากเล่นไม่เป็นทีมอะแพ้ เพราะที่ซ่อนมันน้อยอะมันไปทางนู้นเดี๋ยวก็โดนทีมด่าว่ากาก อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็เจอทียิงยากผมบอกเลยยาก แบ็คใจเย็น รู้ว่าอยาก spot แต่เดี๋ยวตายนะ HT เรามายังโอเค HT เรามาแล้ว เมื่อกี้เหมือนผมเป็นใครอะ นี่มัน S7 TP ขอโชคดีแล้วกันนะ ขี้ขาดทิ้งเพื่อนว่ะ MT ฝั่งเขามีใครมีโปเกโต้ที 12แล้วก็121เก็บได้เก็บ MT ไปก่อนนะ HT เดี๋ยวค่อยไปป่วนทีหลังก็ได้ จริงสาเหตุที่ผมไม่ขึ้นไปทางข้างบนเนี่ยเพราะผมว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบ็คแชทเขาจะไม่ตามผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะตายกัน เองด้วยวันนี้ เนี่ยยิงนะยิงไม่โดนเลยแบบงงมาก เดี๋ยวพอดี เหวออะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมผมยิงขนาดเนี้ยมันยังยิงไม่โดนเลยแบบงงมากบางนัดอะแบบ อ่ะฟอสมันปืนสต็อกโอเคไม่ต้องกลัวเขายิงได้แค่นัดเดียวแต่ก็ damage แรงนะนัดเดียว แต่2นัดแรงกว่า ได้ไปอีก1 kill นี่จะได้ kill รัวๆแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ได้1 kill โอ้ทำไมตานี้ไม่ได้ damage เลยได้แต่ kill เป็น10เลย รวมกันก็ ทำไมเขาใช้ดีใส่ผมมา เดี๋ยวจะให้ดูเกราะ เนี่ยเห็นไหมอ้าวไปหนึ่งมันตัวข้างแต่นี้ถ้าเล็งข้างหน้าเนี่ยโหนี่ยอมเสี่ยงตายเนี่ยถ้าเล็งข้างหน้ามันก็ไม่หนาอะไรมากแต่ว่าเนี่ยเกราะข้างเห็นไหมเนี่ยมันจะหนากุนตีนเกราะมันโอ้ทำไมเขาใช้อีใส่ผมตลอดเลยวะ เป็นไรเป็นผู้เล่นใหม่อะ ชนะแล้ว โหได้ damage 1,600ได้ไป4 kill นี่ kill รัวๆเลยนะ damage ไม่ได้เนี่ย ถ้าได้ damage สูงสุดก็ได้1,800มั้งเพราะว่าเรายิง 121 B พลาดไปนัดหนึ่งอะ ตอนนี้ก็ชนะเป็นตาที่3ชนะไปได้ damage ไปรวมๆ 1,674 ได้กลับมา4 kill นะครับ โอ้ damage ค่อนข้างต่ำนะฮะถ้าเทียบกับ Black Cat ก็เขาสูงผม200เพราะว่าเขายิงไอ้นี่1121เละไป1คัน ก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวเจ้า Progetto 65 หรือรถถังพลัง pizza ติดล้อนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราและเป็นกำลังใจให้ผมดันคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย